ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ใครรัก คนที่ใช่จะรักในแบบที่คุณเป็น
อย่าฝืนเป็นใคร เพื่อให้ใครมารัก เคยไหม ที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอสำหรับเขา เคยไหม ที่คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองแทบทุกอย่าง เพียงเพราะอยากให้ใครบางคนหันมารัก แต่สุดท้าย เขาก็ยังไม่รักอยู่ดี มันคือความรู้สึกที่เหนื่อยที่สุดแบบหนึ่งในชีวิต เพราะคุณไม่ได้แค่สูญเสียเขา แต่คุณกำลังสูญเสียตัวคุณเองไปด้วย สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS
หลายครั้งในความสัมพันธ์ เราพยายามพูดให้เขาพอใจ เรายิ้ม แม้ตอนที่ไม่อยากยิ้ม เรายอม ทั้งที่ใจเจ็บ เรายอมลดตัว ยอมเปลี่ยน